สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ YouTube ของเจ วรปัฐนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้เลยนะครับอีกนิดเดียวจะใกล้ 310,000 ซับแล้วก็ขอบคุณทุกยอดวิวจริงๆส่วน Facebook นะครับก็เดินหน้าเข้าสู่ 7,500 ใจเนี่ยอยากจะไปให้ถึง 30,000 ถึง 50,000 ผู้ติดตามเหมือนกันนะครับในช่วงสิ้นปีนี้เพราะว่ามีทั้งตลาดซื้อขายนักเตะแล้วก็เรื่องฟุตบอลทีมชาติที่เราเนี่ยค่อนข้างถนัดส่วนคนที่ยังไม่ได้กดให้เนี่ยผมแปะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ของ YouTube ด้วยนะครับสำหรับช่อง Facebook เพราะมีหลายคนบอกว่าไปค้นในเฟซแล้วเนี่ยหาค่อนข้างยากก็ลองกดในช่องทางนั้นได้ส่วน TikTok นะครับชื่อเดียวกันเลยเจวรปัฐก็ผ่าน 16,000 ผู้ติดตามไปเรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคนในวันนี้ด้วยแหละครับก็คงจะเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกเมื่อวานที่ผ่านมาในเตะ4คู่นะครับผมจะเล่า point สำคัญเด็ดๆให้พวกเราได้ติดตามกันคู่หนองบัวอันดับ11ก็ชนะมา2จาก3นัดหลังสุดแต่เพิ่งจะสะดุดมาในเกมที่แล้วต้องเปิดบ้านเจอกับเชียงรายที่แพ้รวดในลีกมา4เกมติดแล้วก็เปลี่ยนโค้ชจากชาบี้โมโรมาเป็นเปียพลผานิชกุลซึ่งประเดิมงานใน FA คัพกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่นี่คือเกมแรกในลีกของเขากับอดีตทีมเก่าสมัยประสบความสำเร็จและก็เจออีกทีมเก่าอย่างหนองบัวที่เขาเคยอยู่เหมือนกันซึ่งสถิติของกวางซงมหาภัยในเกมเยือนฟุตบอลลีกก็ไม่ดีนะครับแพ้มา6นัดติดแล้วซึ่งเป็นเกมที่อยู่ในความคาดหวังของเชียงรายที่อยากจะมีคะแนนกับทีมในกลุ่มเดียวกันที่ถูกมองว่าต้องลุ้นหนีตกชั้นฟังไม่ผิดนะครับฤดูกาลนี้เชียงรายต้องลุ้นหนีตกชั้นแบบเต็มตัวความละเอียดในการเล่นก็มีด้วยกันทั้ง2ทีมแหละครับแต่สิ่งที่กวางซงมหาภัยพยายามใส่เข้ามาในยุคของทางโค้ชใดแล้วก็คุณฮั่นที่ผนึกกำลังกันเนี่ยคือเวลาได้ลูกโต้กลับเนี่ยพวกเขาต้องพยายามหาจังหวะจบให้บอลมันตายไปเลยเพื่อไม่ให้คู่แข่งเนี่ยได้โต้กลับคืนเหมือนกันขณะที่เจ้าบ้านหนองบัวพยายามตั้งเกมแล้วก็เจาะตาม pattern การเล่นเลยนะครับซึ่งโค้ชต้นสุกิจโยธีก็ทำการบ้านเทียวไลท์เทียวขื่อในพื้นที่สุดท้ายของเชียงรายอยู่บ่อยครั้งแต่มันก็ไม่เข้าสักทีเฉียวไปเฉียวมาก่อนที่จะมาเจอจุดเปลี่ยนนะครับเพราะว่าอดิศักดิ์แหวนหล่อเนี่ยไปโดนใบเหลืองที่2กลายเป็นใบแดงไล่ออกแม้ว่าจะ 0-0 แต่ความหวังของทีมเยือนดูสว่างวาบขึ้นมาเลยแต่ก็ไม่ผลีผลามนะครับพวกเขาพยายามเล่นตามจังหวะของตัวเองซึ่งผมว่าโชคดีด้วยเพราะว่า10คนของหนองบัวเนี่ยพวกเขายังครองเกมเข้าใส่นี่คือจุดที่เชียงรายเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยน pattern ในการเล่นเกมรับของตัวเองและก็ไปโฟกัสกับการเล่นเกมโต้กลับได้แต่กว่าจะได้ counter attack แต่ละทีเนี่ยโหต้องชมทางฝั่งเจ้าบ้านด้วยนะครับคือพญาไก่ชนหนองบัวเนี่ยก็มาแบบไม่ลดละเลยคือเล่นเกมในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเหมือนกับเหลือ11คนเท่ากันไม่ได้เห็นภาพเลยนะครับว่ามีผู้เล่นโดนใบแดงไล่ออกไปคนหนึ่งแต่สำคัญที่สุดเนี่ยโอกาสได้ยิงมันก็ยังเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้มันขาดขาดเกินเกินแทบจะทุกจังหวะเลยและก็ไม่ได้มีทีท่านะครับว่าเชียงรายเนี่ยจะเร่งเกมมากขึ้นกว่านี้แต่ก็ยังเล่นเขี้ยวลากดินอดทนเหมือนเดิมครับจนในที่สุดเนี่ยลูกตั้งเตะที่เหมือนจะไม่มีอะไรกลายเป็นแนวรับของหนองบัวไปลั่นครับและก็เป็นสันติภาพแย้มแสนที่ได้ซัดเก็บตกแบบนี้ก็เข้าทางนะครับเม็ดเดียวกะว่าปิดเจาะเอา3แต้มแน่แต่หนองบัวก็อยู่ไม่ได้นะครับตามลูกเดียวยังไงก็ต้องเอาคืนเพราะมีโอกาสในการกลับมาตีเสมอแล้วก็เปิดช่องเป็นธรรมดาครับหลังบ้านลอยมันก็วัดอยู่แล้วแหละครับว่าจะโดนหรือไม่โดนแล้วก็เป็นแฮร์ริสจวตที่ได้หลุดในจังหวะโต้กลับยิงฝังจบเกม 2-0 ซึ่งคู่นี้สถานการณ์ในการครอบครองบอลเนี่ยดูเหมือนหนองบัวจะดีกว่าแต่พอเห็นเป็นตัวเลขเนี่ยสูสีเฉยเลยนะครับแล้วก็พญาไก่ชนเนี่ยมีโอกาสยิงน้อยกว่าเชียงรายด้วยซ้ำไปก็คือ8-12 ครั้งซึ่ง8ครั้งของพญาไก่ชนยิงตรงกรอบไปแค่2ครั้งเองส่วนเชียงรายเนี่ยดูจะพัฒนาเรื่องของจังหวะการโต้กลับคือสไตล์มันชัดอยู่แล้วว่าเขาจะเล่นแบบนี้แหละครับมันคงเปลี่ยนตัวตนยากต้องใช้เวลาต้องใช้ผู้เล่นที่ดีกว่านี้ด้วยพอเห็นตัวเองว่าเล่นแบบไหนดีสุดโค้ชใดก็แค่เติมเต็มเน้นให้มากขึ้นก็เลยเป็นที่มาว่ายิงตรงกรอบเข้า 50% แล้วได้มา2ลูกก็ถือว่าเฉียบคมแปลกใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมพญาไก่ชนที่เกมรุกคมๆในบ้านนะนัดนี้มันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเพราะเบรกโปรแกรมทีมชาติเพราะช่วงก่อนหน้านั้นน่ะโอ้โหยิงเป็นหายยิงเป็นหายเจอใครก็หยุดอยู่ลำบากแล้วกลายเป็นว่าแพ้2เกมติดในลีกก็ต้องกลับมาหนีตกชั้นอีกครั้งหนึ่งฟุตบอลของหนองบัวถ้าเป็นกราฟเนี่ยมันเหมือนคลื่นเลยนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงบทจะดีก็ดีบทจะแย่ก็แย่แบบหาสาเหตุไม่ได้ซึ่งถ้าเกิดเปรียบโค้ชต้นเป็นช่างในอู่ซ่อมรถเนี่ยผมว่าบิวอัพเครื่องหลายรอบแล้วนะครับฟิตเครื่องจนเหนื่อยตอนต้นก็เครื่องไม่วิ่งก็ทำกลับมาจนวิ่งติดแล่นฉิววิ่งไปวิ่งมาทำความเร็วเกินพิกัดเครื่อง overheat อีกก็กลับมาบิวอัพเครื่องใหม่นี่แหละครับที่เขาบอกว่าฟุตบอลลีกเนี่ยมันไม่ได้เก่งอย่างเดียวแต่มันต้องสม่ำเสมอด้วยส่วนเชียงรายผมคิดว่าตอนนี้พอเปลี่ยนมาเป็นโค้ชใดเนี่ยคนก็สงสัยนะครับว่าเฮ้ยไม่มี pro license เนี่ยมาคุมได้ไงซึ่งจริงๆเนี่ยชาบี้ก็ไม่ได้โปรนะครับกุนซือคนเก่าแต่เชียงรายเนี่ยเขาใช้ license โปรของทางพี่นพ นพพรเอกสัตราที่เรียนจบในรุ่นแรกของประเทศไทยรุ่นเดียวกันก็มีโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองโค้ชระอิสระศรีทโรโค้ชโยกวรวุฒิศรีมาคะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นดาวดังดีกรีอดีตทีมชาติกันทั้งนั้นโอเคนั่นคือเรื่องของ pro license นะครับแต่กลับมาที่ตัวโค้ชไดดีกว่าไดเองเนี่ยเป็นนักเตะที่ต้นทุนค่อนข้างดีนะครับอาจจะไม่ใช่ดาวดังระดับที่พวกเราเนี่ยจำชื่อแล้วก็คุ้นหูได้แต่ในช่วงพีคๆของการค้าแข้งก็ผ่านสโมสรใหญ่ๆมาหมดแล้วแล้วก็เป็นนักเตะที่เล่นเด่นทั้งเกมรุกและก็เกมรับสมัยเด็กๆเนี่ยนะครับตอนขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยก็เล่นตัวรุกเป็นหลักเลยด้านบนแต่มาแจ้งเกิดในทีมชาติเนี่ยกลายเป็นว่าไปเล่นแบ็คและนี่คือตัวป่วนของธีราทรบุญมาทันครับตอนที่เจอกันตอนพีคๆของทั้งคู่เนี่ยสู้กันสนุกมากแต่วันนี้เนี่ยในเมื่อใดยืนระยะในการเป็นนักเตะไม่ได้การเป็นโค้ชก็คือเส้นทางที่ผมมองเห็นมานานแล้วว่าเขาน่าจะไปได้ดีกับอาชีพนี้ประกอบกับเป็นคนบ้าเกมด้วยนะครับนี่คือหนึ่งในนักเตะที่เคยติดท็อป100ของโลกนะครับในเกมฟีฟ่าออนไลน์เอาเป็นว่าฝีไม้ลายมือในการเล่นเกมไม่ธรรมดาแล้วเขาบอกว่าเกมเนี่ยช่วยเขานะครับในการคิดโดยเฉพาะการเอาตัวรอดแก้สถานการณ์เฉพาะหน้านั่นคือสิ่งที่เขาเป็นและผูกพันมาตั้งแต่เด็กจากการเล่นเกมเช่นเดียวกันครับวันนี้คนบ้า2คนมาเจอกันเป็นคนบ้าฟุตบอลแล้วก็บ้าเกมโค้ชฮั่นมิติติยไพรัตน์ประธานสโมสรก็เป็นคนที่ชอบเกมฟุตบอลเมเจอร์มาแต่ไหนแต่ไร ดังนั้นด้วยเคมีของทั้งคู่เนี่ยภารกิจพาเชียงรายหนีตกชั้นได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่บัดนี้ ซึ่งยังไม่รู้นะครับว่าทิศทางของทีมจะมองถึงการยกระดับวิธีการไหมหรือว่าจะเล่นเคี่ยวแบบนี้แหละ และก็มองถึงการแพ้ให้ยากไว้ก่อน แล้วค่อยฉกฉวยโอกาสที่ผิดพลาดของคู่ต่อสู้ ซึ่ง 2 ประตูที่เกิดขึ้นในเกมนัดนี้ก็บ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าเชียงรายคนเดิมกลับมาแล้ว ฟุตบอลที่อาจจะไม่สนุก แต่ถ้าเกิดได้ผลการแข่งขันก็น่าจะแฮปปี้กว่าในสถานการณ์ที่ยากลำบากจริงๆ ส่วนเลข2ยังมองไม่ออกนะครับว่าจะพาทีมแบบไหนหรือเสริมใครเข้ามา แต่ที่แน่ๆเปียพลผานิชกุลที่อยู่กับทีมมารู้ปัญหาทุกอย่างในฐานะนักเตะ และเหมือนโค้ชฮั่นก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าดึงมาเพื่อรอเวลาในการขึ้นมาแก้ปัญหาแทนที่ในกรณีที่ชาบี้โมโรเกิดเพลี่ยงพล้ำขึ้นมาแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ยังไงก็ขอให้มาเกมนี้เข้าทางของกว่างโซ้งมหาภัยในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วกันนะครับ จากนั้นไปต่อที่คู่ของราชบุรีนะครับอันดับ 10 ที่ไม่ชนะมา 3 เกมติดแล้วในลีกเปิดบ้านเจอขอนแก่นยูไนเต็ดทีมรองอันดับสุดท้ายที่แพ้ในลีกมา 2 เกมติด โดยนัดนี้ครับไฮไลท์คือการประเดิมนั่งข้างสนามครั้งแรกในรอบเกือบปีนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เฮดโค้ชก็ตามสำหรับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะแต่ก็เข้ามาเป็นที่ปรึกษาทีมหรือว่าประธานเทคนิคของสโมสรราชบุรีตำแหน่งยอดฮิตของสโมสรไทย สามารถใช้ความรู้ความสามารถได้ แต่ถ้าเกิดว่าประธานสโมสรกับโค้ชไม่ถามไม่ต้องพูด ก็นั่งเฉยๆรับค่า license ไปแต่สำคัญที่สุดเลยนะครับ สิ่งที่โค้ชโย่งมาเนี่ยมันสร้างบรรยากาศให้กับนักเตะหลายคนที่เขาเคยร่วมงานมาแล้ว สมัยคุมทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี และจากประสบการณ์ ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าโค้ชโย่งอาจจะทำฟุตบอลในเชิงความเข้มข้นเนี่ยไม่ได้ดีและก็ประสบความสำเร็จกับฟุตบอลระยะยาว แต่ถ้าเกิดเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ผมว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่โค้ชโย่งมีเนี่ยเป็นสิ่งที่ราชบุรีขาด แต่ผมเชื่อว่านัดนี้โค้ชโย่งเองยังคงไม่ได้ทำอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ก็คงจะไปนั่งดูความเป็นอยู่วิธีการในการทำงานของราชบุรีว่ามันมี workflow ยังไงบ้าง ปัญหาที่คนพื้นที่มองไม่เห็น โค้ชโย่งอาจจะมองเห็นในเกมนัดนี้ อยู่ที่ว่าคุณฟลุกกับทางโค้ชเจี๊ยบเนี่ยจะให้แสดงความคิดเห็นหรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าบอลชนะเนี่ยทุกอย่างมันถูกหมด ทุกคนก็จะมองถึงแค่ผลการแข่งขันอย่างเดียว โดยลืมศึกษาในเชิงรายละเอียดว่าไอ้ที่ทีมชนะเนี่ยเพราะคู่ต่อสู้มันผิดพลาดให้ หรือว่าทีมของตัวเองเนี่ยดีจริง ๆ หรือมันดีได้มากกว่านี้ไหมถ้าเกิดเราแก้ไขบางจุด ซึ่งใครดูในสนามเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าความเฉียบคมของราชบุรีเนี่ยยังเป็นปัญหาหลักๆเลยสร้างโอกาสได้มากมาย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหยิงชนเสายิงชนคาน แม้แต่ลูกได้ประตูที่โชติพัฒน์ยิงเนี่ยก็ยังยิงชนเสาเข้าไปด้วยนะครับและจะว่าไปเนี่ยน่าจะบวกได้มากกว่า1ลูกด้วยเพราะขอนแก่นทำอะไรแทบไม่ได้เลยครึ่งแรกเนี่ยจงอางพยองยิงไม่ตรงกรอบด้วยซ้ำไปแต่ครึ่งหลังราชบุรีเหมือนเดิมครับอยู่ดีก็เอื่อยยุบไปเหมือนที่คุณฟลุกเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับผมในรายการเครดิมเส้นของไทยรัฐเลยนะครับว่าเนี่ยคือเรื่องใหญ่ที่ราชันมังกรเป็นคือครึ่งแรกเนี่ยเล่นเหมือนเทพเลยแต่พอครึ่งหลังเนี่ยไม่รู้พลังงานหายไปไหนหมดพอเป็นแบบนั้นเนี่ยขอนแก่นก็เริ่มฟื้นและพยายามจะหาจังหวะเอาคืนแต่ยังดีที่เฉียวไปเฉียวมาแล้วก็ไปโดนโมเมดมาร่าเนี่ยลงมายิงฝังให้ราชบุรีปิดจ็อบชนะไปอีก 2-0 เหมือนกันในคู่นี้ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยขอนแก่นนะผมว่าปัญหาหลักๆเลยคือเกมรุกอ่ะเล่นแบบห่วงหน้าพะวงหลังครับประตูก็อยากจะเอาแต่ลองสังเกตจังหวะเปิดบอลนะครับไปสุดเส้นทั้งทีมีโอกาส crossing แต่ผู้เล่นในกรอบเขตโทษจำนวนที่เข้าไปสนับสนุนตามจุดต่างๆเนี่ยน้อยมากคือแบบนี้มันก็ยากที่จะเกิดโอกาสในการทำประตูเพราะว่าเปิดบอลสมัยใหม่เนี่ยนะครับเขาไม่ได้เปิดเข้าหัวคนหม่งคนยิงแต่ว่าเขาเปิดเข้าจุดที่จะใช้ในการโจมตีให้ผู้เล่นเนี่ยวิ่งตัวเปล่าเข้าไปเพื่อหาจังหวะในการเข้าทำซึ่งลูกแบบนี้มันป้องกันยากกว่าการเปิดไปที่เป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่งเว้นแต่ว่ากองหน้าคนนั้นหรือว่าผู้เล่นคนนั้นเนี่ยมีความสูงที่ได้เปรียบจริงๆแบบนั้นเล่นได้แล้วเกมรับเนี่ยก็มีช่องให้ราชบุรีเนี่ยเจาะเยอะมากนะครับแต่ราชบุรีไม่คมเองมากกว่าโดยเฉพาะครึ่งแรกที่ผมบอกกันแหละมันเลยทำให้เกมเนี่ยยังไม่ขาดและต้องมาลุ้นเหนื่อยในช่วงครึ่งหลังและผมว่าถือว่ามีโชคด้วยกับจังหวะที่ไม่เสียจุดโทษที่มูตอมโบเนี่ยไปสกัดใส่เดียโก้ลุยแลนดิสฉะนั้นผมว่าการแลกเปลี่ยนจะเกิดขึ้นหลังจากจบเกมนี้ครับเพราะปัญหาเดิมๆของราชบุรีไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยไม่ว่าโค้ชคนไหนจะมาทำก็ตามตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่ผ่านมาก็คือฟุตบอลดีครึ่งเดียวไม่ดีครึ่งแรกก็ดีครึ่งหลังแต่ส่วนใหญ่จะดีครึ่งแรกถ้าปิดจ็อบใส่คู่ต่อสู้ได้ยิงบวกมากกว่า2ลูกก็มองถึงผลชนะแต่ถ้าเกิดยิงได้2ลูกตอนนี้กลายเป็นไม่ชัวร์แล้วนะครับเพราะหลายเกมก็เห็นอยู่จาก 2-0 เป็น 2-2 จาก 2-0 เป็น 2-3 ถ้ายังไม่ดีขึ้นอีกเนี่ยต้องเชิญทั้งทีมเลยครับย่างบ้านโย่งเฉพาะกิจให้โค้ชโย่งทำรายการและถามเรียงตัวเอาปัญหามากองรวมกันรับรองไปรุ่งแน่นอน อีกหนึ่งคู่ครับก็เป็นเกมที่น่าสนใจที่โคราชนะครับอันดับ9นครราชสีมาก็เพิ่งชนะมาในช่วงก่อนที่จะเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติเปิดบ้านเจอกับ บีจี ปทุมอันดับ4ที่ฟอร์มถือว่าอยู่ในช่วงท็อปนะครับ9เกมหลังเนี่ยไม่แพ้ใครแต่ก็เสมอกับชนะพอๆกันนะครับเสมอ4ชนะ5ซึ่งจากโมเมนตัมของทีมเนี่ยยังไม่ได้แสดงให้เห็นถึง character ของทีมที่จะลุ้นแชมป์เพราะว่ามาตรฐานของฟอร์มเนี่ยยังไม่ใช่ขาขึ้นซะทีเดียวเพียงแค่แพ้ยากเท่านั้นเองแต่ก็ชนะใครไม่ได้ง่ายเหมือนกันโดยโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นเนี่ยมีโจทย์ท้าทายนะครับเพราะเวลาเขาคุมทีมเจอ BG เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตาม10 ครั้งเนี่ยโค้ชโจคุมทีมชนะ BG ได้แค่ครั้งเดียวและที่เหลือเนี่ยแพ้ไปถึง7ครั้งแต่ว่า2ครั้งหลังสุดเนี่ยจบด้วยการเสมอ BG ได้ทั้งหมดโดยคู่นี้เนี่ยจุดที่น่าสนใจนะครับผมมองว่ากองหลังของ BG คือจุดเปลี่ยนสำหรับเกมนี้ครับเพราะว่าเกมรุกเนี่ยดูจะฝืดๆไปเหมือนกันโอกาสเข้าทำเยอะครองบอลดีแต่เกมรับของทางนครราชสีมาเนี่ยจับทางได้หมดสมาธิก็ได้วินัยก็สูงแต่ถ้าเกิดลูกยิงของโกมิสเข้าไปเนี่ยเราจะไม่พูดแบบนี้นะครับเพราะมันเป็นจุดปลดล็อกของเกมซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยโคราชต้องบุกแน่เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ BG ได้ประตู ปาเข้าไปเนี่ยก็เกิน1ชั่วโมงของเกมไปแล้วแต่ปรากฏว่าพอ VAR ริบคืนแมวเหมียวยังไม่ตายก็ใส่สำรองทีเด็ดลงไปซึ่งกลายเป็นว่าณัฐนันท์เบี้ยสำริดลงไปเปลี่ยนเกมได้จริงๆเก็บตกบอลแถว2ได้หลายจังหวะเลยและที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเกมรับของ BG เนี่ยดันไม่ละเอียดนะครับเพราะไอ้จังหวะเก็บตกบอล2เนี่ยมันก็คือการสกัดฟุตบอลที่เตะแบบขอไปทีครับคือไม่เตะให้มันขาดไปทีเดียวเลยบางทีก็เหมือนเสียดายบอลคิดว่าอยากจะสกัดให้เพื่อนเล่นต่อเพราะว่าตำแหน่งการเล่นเนี่ยมันไม่ใช่กองหลังธรรมชาติดูก็รู้แล้วนะครับทั้งเซดิน NDI และก็คริสติยองโกมิสและที่ผมพูดเนี่ยผมพูดมาตลอดนะครับต่อให้โกมิสยิงในเกมนัดนี้แล้วได้ประตูผมก็จะบอกว่าเขาก็ยังเป็นกองหลังที่ไม่เหมาะกับสไตล์การเล่นของ BG และไม่เพียงพอครับถ้า BG หวังถึงการที่จะเป็นทีมที่มีแชมป์ทุกปีไม่ว่าจะเป็นบอลลีกหรือบอลถ้วยเพราะ character การเล่นมันไม่มีความดุดันไม่มีความเขี้ยวที่สามารถขู่แนวรุกของคู่ต่อสู้ได้เลยแล้วช็อตเสียประตูที่ณัฐนันท์ยิงเข้าไปเนี่ยเป็นการสกัดบอลที่เข้าตากรรมการมากๆของคริสติยองโกบิสไม่แตกต่างจากตอนที่กระโดดขึ้นโหม่งแล้วก็ทำทีมเสียจุดโทษในเกมกับนครปฐมเลยก็เหลือจะเชื่อครับ BG ยิง14ครั้งเข้ากรอบครั้งเดียวส่วนโคราชเนี่ยยิงน้อยกว่า9ครั้งยิงตรงกรอบไป3ครั้งครับแสดงให้เห็นว่าปัญหาของ BG ยังไงก็ต้องมีโค้ชเข้ามาแก้นั่นคือครองบอลได้ครับแต่การเจาะแนวลึกเนี่ยคุณภาพไม่มีเลยเจอทีมรับต่ำตัวเองก็เร่งสปีดบอลไม่ได้เพราะความสัมพันธ์ภายในทีมเนี่ยมันเน้นเล่นด้วยความเข้าใจกันของผู้เล่นไม่กี่คนพอฝั่งตรงข้ามเขาจับทางได้เขาก็ยืนปิดไม่ให้มีเวลาคิดทุกอย่างก็จบมันเหมือนกับเกมที่ BG แพ้ระยองคาบ้านครับสถานการณ์เดียวกันเลยและบอลแถว2ที่หวังจะพึ่งพากองกลางที่ยิงไกลดีนัดนี้ก็ยิงนกตกปลากันหมดแต่ลูก set play ที่ควรจะปลดล็อกเนี่ยนะครับลูกกลางอากาศไม่มีช็อตไหนเลยที่มองเห็นว่าจะกดดันโคราชทั้งที่มี2กองหลังสูงใหญ่เกิน2เมตรทั้ง ADI แล้วก็โกมิสคือถ้าเป็นยุคที่มีวิกเตอร์กาโดโซกับอันเดสตูนเยสผมบอกเลยนะครับว่าถ้าได้เปิดเตะมุมลูกฟรีคิกเนี่ยยังไงการันตีแน่ๆว่าได้ประตูเอาเป็นว่าคิดผิดก็คิดใหม่แล้วกันนะครับสำหรับหอคอยคู่เพราะสำหรับผมเนี่ยโกมิสกับเซดิน NDI เล่นไปเล่นมาพอกันทั้งคู่และการันตีว่าต้องเลือกเปลี่ยนใครคนใดคนหนึ่งออกตอนนี้สถานการณ์ของโกมิสก็หนักเอาการนะครับและก็น่าจะเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของ BG ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลหน้ากับการเสริมผู้เล่นต่างชาติที่โควต้าเปิดเยอะกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดยังเลือกตัวแบบนี้ก็มี2โจทย์ครับเอามารักษากับเอามาสร้างคอนเทนต์ไม่ได้มาช่วยเอาแชมป์อีกตามเคยขณะที่สวัสดิ์แคทต้องยอมใจจริงๆครับพอมีอาวุธเริ่มจะครบมือต่างชาติกลับมากันแบบเต็มๆเนี่ยตัวเปลี่ยนผู้เล่นไทยมันก็ยังพอที่จะยืนระยะประคับประคองได้แม้ว่านิกอันเซลจะเจ็บไปนะครับแต่ก็ยังมีอีจองชอนที่ลงมาแล้วเนี่ยทำผลงานได้ดีในการหม่งสกัดกั้นแทบทุกจังหวะเลยส่วนปัญหาตอนนี้คือตัวรุกผมว่าความสมบูรณ์ยังไม่เยอะทั้งสยามแยบนะครับที่จะใช้ก็ต้องใช้แบบทนุถนอมหรือว่าเดนิสบริโลที่ผมว่า ความสมบูรณ์ของร่างกายกลับมาภาคนี้เนี่ยก็ออดๆแอดแอดมาตลอดส่วนสำรองเปลี่ยนได้5คนแต่โคราชเนี่ยมาเต็มที่ได้แค่3ดังนั้นหลังจบเลกแรกเนี่ยนะครับถ้าจะเอาชัวร์รอดตกชั้นเนี่ยผมว่ากลับมาสตาร์ทเลก2เนี่ยยังไงต้องใส่ก่อนเลยโดยเฉพาะการเติมเต็มต่างชาติอีกสักตำแหน่งหนึ่งเพื่อให้มันครบโควต้าเพราะว่าโคราชเนี่ยใส่ไม่เต็มโควต้าในช่วงเลกแรกเหมือนเขาก็เก็บงบประมาณไว้ด้วยนะครับแต่ตัวเลขที่เหลืออยู่เนี่ยผมว่าเหลือแสนกว่าๆเนี่ยจะเอาต่างชาติคุณภาพมาเนี่ยมันก็ยากไม่อย่างนั้นก็ต้องถอดคนใดคนหนึ่งครับแล้วใส่ต่างชาติไม่ครบแต่เอางบของผู้เล่นคนนั้นเนี่ยมาบวกกันให้มันได้ตัวดีสักคนหนึ่งไปเลยแต่ในแง่ความเป็นจริงเนี่ยมันก็ทำแบบนั้นไม่ได้เพราะถ้าเกิดว่าเอามาคนเดียวปรากฏว่าคนนั้นเจ็บอีกทุกอย่างก็พังเหมือนกันเอามา2คนอย่างน้อยไอคนนี้เจ็บอีกคนหนึ่งก็ยังเล่นได้ก็เป็นมุมมองที่โค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นก็คงต้องพิถีพิถันในจุดนี้แหละครับ ปิดท้ายที่ลำพูนนะครับก็ได้กลับมาใช้รังเหย้าของตัวเองสักทีหนึ่งโดยอยู่อันดับ12นะครับไม่ชนะใครในลีกมา4เกมติดก็เป็นงานที่ยากของอเล็กซานเดรกาม่าแล้วได้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยคงไม่มีข้อแก้ตัวแล้วครับต้องเก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำเพื่อพาทีมกลับไปอยู่ในจุดที่ควรต้องดีกว่านี้แต่คู่ต่อสู้ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าประจวบเนี่ยเป็นช่วงขาขึ้นอยู่อันดับ5และก็ชนะมา3เกมรวดเลยในลีกแต่เพิ่งตกรอบ FA คัพในช่วงกลางสัปดาห์ให้กับชลบุรีทีมในไทยลีก2แบบน่าเจ็บใจแต่สถิติการเจอกันของคู่นี้4เกมหลังเนี่ยมีถึง3นัดที่ทำประตูกันไม่ได้เลยครับกลายเป็นบอลน่าเบื่อเลยสำหรับอเล็กซานเดรกาม่าเวลาเจอกับต่อพิฆาตซึ่งการพบกันของกาม่ากับโคเตีย8ครั้งเนี่ยเป็นโคเตียดีกว่านะครับชนะ6ส่วนกาม่าชนะ2แล้วก็ถ้าทีมไหนขึ้นนำก่อนจะจบด้วยการไม่แพ้เลยซึ่งประจวบเนี่ยนำคู่แข่งก่อนและปิดเกมด้วยการชนะถึง5ครั้งเลยซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็เป็นฟุตบอลอย่างที่เราคิดกันจริงๆนะครับเป็นบอลฝืดครับเสมอ 0-0 อีกแล้วการครองบอลถึงแม้ประจวบมากกว่าแต่โอกาสยิงไปอยู่ที่ลำพูนนะครับ11ครั้งต่อ8ครั้งและทั้ง2ทีมยิงตรงกรอบรวมกันเพียงแค่5ครั้งลำพูน2ประจวบ3เล่นกัน90นาทียิงตรงกรอบแค่นี้มันจะไปมันยังไงก่อนนัดนี้คงไม่ต้องวิเคราะห์อะไรกันมากนะครับเพราะไปไม่สุดด้วยกันทั้งคู่แต่ไฮไลท์ผมว่าคนพูดถึงเรื่องของไฟสนามอีกแล้วแต่เท่าที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยแฟนบอลหลายคนนะครับก็ได้ส่งภาพถ่ายมาในใต้คอมเมนต์ที่ผมโพสต์อยู่ในข่าวของ Facebook เหมือนกันเพราะผมก็อยากรู้คือเราไม่ได้ไปไงเราอยากรู้ว่าแต่ละคนที่นั่งอยู่ในแต่ละมุมของทุกพื้นที่ของสนามเนี่ยความสว่างเป็นยังไงก็ได้ข่าวมาคล้ายๆกันนะครับว่าไอ้ตรงบริเวณตรงประตูกรอบเขตโทษเนี่ยอาจจะดูมืดไปหน่อยแต่ถามว่ามันดีขึ้นไหมผ่านเกณฑ์ไหมผมตอบไปเลยว่าถ้าไทยลีกให้ผ่านและมาตรฐานไม่ดีขึ้นเนี่ยก็คงจะไปว่าลำพูนไม่ได้นะครับต้องว่าไทยลีกแล้วเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันปรับแก้กันมาเยอะมากถ้าไม่ผ่านจริงๆเนี่ยก็ให้ผ่านช้ากว่านี้ก็ไม่เห็นมีปัญหาเพราะที่ผ่านมาก็ให้โอกาสลำพูนมาเยอะแล้วแต่วันนี้เท่าที่ผมดูนะครับมันก็มีหลายจุดเหมือนกันที่ต้องพูดถึงก็คือการถ่ายทอดสดของทีมงานถ่ายทอดเนี่ยคือถ้าเขาปรับแสงในกล้องให้มันเยอะมากขึ้นเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นภาพในสนามเพราะว่าไฟในบางจุดอ่ะมันก็ส่องเข้าไปที่กล้องของทีมงานถ่ายทอดสดมันก็อาจจะ balance เรื่องของแสงยากหน่อย ก็คิดว่าคงค่อยๆปรับตัวกันไปเพราะว่าตอนนี้เขาตรวจสนามเนี่ยเขาต้องไปดูแล้วนะครับว่าทุกจุดและก็รายละเอียดเนี่ยความสว่างมันน่าจะดีกว่าเดิมซึ่งมันก็เป็นปัญหาเรื่องของโครงสร้างในการติดตั้งไฟด้วยและก็น่าจะเป็นบทเรียนครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับของการสร้างสนามผมก็ไม่ได้มีความรู้มากมายนะแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยต้องยอมรับว่ามันไม่ได้เหมือนสนามฟุตบอลที่อื่นที่ไฟเนี่ยมันจะไม่ได้วางในลักษณะแบบนี้ก็เดี๋ยวว่างเนี่ยจะหาโอกาสไปเยือนด้วยตัวเองดีกว่าแล้วเอามาเล่าให้ฟังนะครับว่าในมุมมองผมเนี่ยผมรู้สึกยังไงแต่มันจะดีกว่าเรื่องไฟเยอะถ้าเกิดฟอร์มของทีมมีความดุดันเพราะคนก็จะแห่เข้าไปในสนามโดยไม่ได้สนเรื่องนี้หรอกครับแล้วก็จะหยุดพูดกันไปเองเพราะว่าสิ่งที่มันน่าพูดกว่าก็คือผลงานของทีมซึ่งตอนนี้ผลงานทีมมันไม่ดีด้วยครับ และเป็นฤดูกาลที่อเล็กซานเดรกาม่าเนี่ยน่าจะผิดหวังกับฟอร์มของต่างชาติหลายตัวที่เอาเข้ามาแล้วเนี่ยไม่สามารถยกระดับทีมให้ดีขึ้นกว่านี้ได้มานัดนึงหายนัดนึงและโมเมนต์ออสมันเนี่ยต้องยอมรับว่าเก่งจริงนะครับแต่ฟุตบอลเนี่ยมันกลายเป็นว่าศูนย์รวมอยู่ที่เขาบางจังหวะที่เล่นเร็วได้เนี่ยกลายเป็นว่าเขาก็ไม่เล่นซะเองและบางจังหวะที่ทีมไปเร็วได้เนี่ยก็ต้องรอเขาเหมือนกันเพราะต้องยอมรับว่าจังหวะออกบอลสร้างสรรค์เกมแบบชี้เป็นชี้ตายออสมันก็คือความหวังสูงสุดเลข2เนี่ยผมว่าคุณตาลกลับมาแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีการเติมเต็มแล้วก็เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเพื่อทำให้ลำพูนเนี่ยดูดีขึ้นมากกว่านี้เพื่อสมศักดิ์ศรีกับสนามเหย้าของตัวเองที่สร้างขึ้นมาเพื่อความดุดันครับผ่านไป4คู่ตารางคะแนนก็กลายเป็นประจวบขยับขึ้นมารั้งอันดับ4แทนที่ BG แม้ว่าจะเสมอนะครับเพราะว่า BG ดันแพ้ส่วนท่าเรือเนี่ยสะดุดเหมือนกันแต่ยังคงรักษาอันดับ3ไว้ได้ขณะที่นครราชสีมาขยับมาอยู่ที่8เลยแล้วก็หนองบัวลำพูนดูทรงแล้วต้องไปลุ้นเหนื่อยหนีตกชั้นเหมือนกันหลังสะดุดต่อเนื่องเชียงรายตอนนี้ก็แต้มตามหลังโซนปลอดภัยเหลือแค่3คะแนนแล้วในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับตัวแทนจากไทยก็เตรียมลงสนามต่อเนื่องในศึก AFC Champions League และก็จะมาเตะไทยลีกนัดที่15ในช่วงสุดสัปดาห์หน้าเลยก็คือนัดส่งท้ายของเลกแรกก่อนจะเปิดทางให้กับทีมชาติไทยลุยอาเซียนคัพรวมถึงไล่เก็บนัดตกค้างก่อนหน้านี้ที่มีการเลื่อนกันไปซึ่งต้องแข่งให้จบภายในปีนี้ให้ได้ปิดท้ายด้วยความเคลื่อนไหวของทีมชาตินะครับก็ต่อเนื่องจากเรื่องของโปรแกรมตกค้างนี่แหละครับที่หลายๆทีมลงแข่งขันกันในช่วงที่ทีมชาติมีเตะอาเซียนคัพก็ว่ากันไม่ได้นะครับเพราะว่าอาเซียนคัพเนี่ยเขาไม่ค่อยแคร์ใครผมเคยอธิบายไปแล้วว่าเขาจะเตะในช่วงนี้แล้วทุกประเทศก็มีโปรแกรมลีกทับซ้อนอยู่แล้วมันก็เป็นที่มาว่าแต่ละประเทศต้องไปจัดสรรปัญหาของตัวเองในการขอตัวนักกีฬามาร่วมในการแข่งขันรายชื่ออยู่ในข่าย50คนเนี่ยผมก็ทยอยบางทีมไปนะครับเน้นทีมสำคัญที่ดูแล้วเนี่ยมีนักเตะในข่ายทีมชาติเยอะซึ่งพอผมประกาศรายชื่อไปแล้วว่ามีใครอยู่ในข่ายบ้างเนี่ยคุณจะพอประกอบร่างได้ว่าโครงหลักๆเนี่ยมันจะเป็นของทีมไหนโดยวันที่26พฤศจิกายนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการประกาศ26รายชื่อซึ่งมีการตัดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะมีใครเจ็บจนต้องถอนตัวหรือเปล่าซึ่งรายชื่อมันก็ยังปรับได้ จนกว่าจะส่งแข่งขันในเกมแรกตรงนั้นเนี่ยยังสามารถปรับผู้เล่นได้แต่ถ้าเกิดเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แล้วเนี่ยต้องใช้26คนที่ประกาศไปเลยแล้วก็เปลี่ยนตัวอยู่แค่นั้นเองโดยส่งรายชื่อแต่ละแมตช์ได้23คน BU เนี่ยเป็น1ทีมนะครับที่ผมไปเก็บข้อมูลมาเนี่ยมีรายชื่อในข่ายจาก50คนเนี่ยมากถึง12คนซึ่งผมว่ามากสุดนะครับในรอบนี้สำหรับทุกทีมในศึกไทยลีก1 12คนนะครับของทาง BU ก็จะมีประตูปฏิวัติคำไหมกองหลังเนี่ยสุพรรณทองสงแล้วก็เกมรับด้านข้างนะครับนิติพงษ์เสลานนท์แล้วก็มีบุญทวีเทพวงศ์อันนี้แบ็คขวาแถมยังมีชื่อของกฤษดานนทรัตน์ด้วยนะครับแบ็คขวาแล้วก็เซนเตอร์คือติดไปถึง3เลยในตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวซ้ายเป็นวันชัยจารุนงครานตรงกลางธิติพันธ์พ่วงจันทร์กับวีรเทพป้อมพันธ์แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมีอานนท์อมรเลิศศักดิ์รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกแล้วก็ตัวรุกด้านบนนะครับชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์กับกันตพลคีรีแรงส่วนใหญ่เนี่ยคนก็คงงงนะครับกับบางรายชื่อซึ่งแน่นอนครับอีชีเนี่ยเขามีโอกาสไปดูฟอร์มในช่วงฟุตบอล FA คัพกลางสัปดาห์ด้วยก็อาจจะมีบางคนที่ถูกใจแล้วก็เรียกเข้ามาเสริมในทันที ขณะที่อีกหนึ่งทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ตอนแรกคาดการณ์ว่าอาจจะไม่ปล่อยใครมาเล่นเลยในศึกอาเซียนคัพนะครับด้วยโปรแกรมการแข่งขันของทีมตัวเองซึ่งก็มีทั้งลีกแล้วก็ AFC Champions League แล้วจริงๆเนี่ยก็ไม่ปล่อยได้ครับสำหรับโปรแกรมในช่วงนี้เพราะมันไม่ตรงตามปฏิทินฟีฟ่าแต่ก็ยังส่ง3รายเหมือนเดิมนะครับจากรอบที่แล้วของอุ่นเครื่องที่เจอกับเลบานอนและก็สป.ลาวก็คือกองหลังพันษาเหมวิบูลย์กองกลางเสกสรรราตรีและก็ศูนย์หน้าสุพนัทเหมือนตาอยู่ที่ว่าอิชิจะเลือกใครไปติดใน26คนบ้างแต่ว่าทั้ง BU และก็บุรีรัมย์เนี่ยอาจจะปล่อยนักเตะตามไปสมทบในภายหลังเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีเกม AFC Champions League ที่ต้องเตะในช่วงต้นเดือนธันวาคมหลังเกมไทยลีกนัดสุดท้ายของเลกแรกส่วนตัวต่างแดนนะครับเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยถ้า confirm นะก่อนหน้านี้ผมบอกไปแล้วว่า BG กับเมืองทองเนี่ยไม่ปล่อยตัวแต่ว่าในเคสของนักเตะที่มีข่าวกับ BG เช่นเอกนิษฐ์เนี่ยนะครับจริงๆต้องนับสังกัดเป็นอุระวะดังนั้นเนี่ยมีโอกาสมาช่วยทีมชุดนี้เพราะในรายชื่อมีนะครับใน50คนซึ่งจะว่าไปเนี่ยดีลระหว่าง BG กับเมืองทองก็ยังไม่ได้สมบูรณ์ด้วยยังไงเนี่ยต้นสังกัดของบุ๊กเนี่ยต้องกลับมาเมืองทองก่อนส่วนจะขายกันกลางอากาศไหมเนี่ยเดี๋ยวตรงนั้นเนี่ยผมตามให้อีกทีหนึ่งแล้วก็ปาตริกกุสตาฟสันนะครับจะกลับมา BG แต่ว่าเพิ่งเล่นนัดสุดท้ายกับนาราขับไปก็กลายเป็นว่าอยู่ในโผชื่อของ50รายชื่อซึ่งตรงนี้มีโอกาสนะครับพอมีชื่อปุ๊บเนี่ยโอกาสติดสูงแน่ๆเพราะคนที่ไม่มีนั่นหมายความว่าเขาไม่ปล่อยแต่แรกแล้วและหนึ่งรายที่คนลุ้นกันคือเช็คสุภโชคสารชาติจะมาช่วยได้หรือเปล่าในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าคือน้องก็เจ็บมาเยอะนะครับแล้วก็อยากให้พักร่างกายเพื่อเตรียมซีซั่นใหม่ไม่ว่าจะอยู่กับซัปโปโรต่อในเจลีก2หรือว่าอาจจะถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่ทีมอื่นหรือถูกขายออกไปก็เป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับที่เช็คเองเนี่ยควรต้องทำร่างกายให้ดีที่สุดการมาเจ็บซ้ำกับทีมชาติในช่วงโปรแกรมที่มันไม่ได้ตรงตามปฏิทินฟีฟ่าเนี่ยโอเคถ้ามันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องกู้ศรัทธาก็ว่ากันไปแต่ในรอบนี้ผมว่าหลายๆคนเข้าใจนะครับว่าปัญหามันคืออะไรและก็หวังพึ่งว่า อิชิเนี่ยจะเรียกผู้เล่นที่เอาเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถปรุงแต่งได้ทันที ไม่ได้แย่เหมือนกันอุ่นเครื่องในรอบที่แล้วที่ให้โอกาสคนใหม่มากจนเกินไปแต่ปรากฏว่าการเล่นเป็นทีมเนี่ยมันขาดหายไปจนฟุตบอลเนี่ยดูอืดอาดเจาะแนวลึกไม่ได้เล่นแค่ทางกว้างถ่ายบอลไปมาแล้วก็โดนแฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้ก็เป็นบทเรียนที่ล้ำค่าที่ทำให้เขาเนี่ยน่าจะเรียกผู้เล่นที่มีประสบการณ์และเคยร่วมงานกับเขาเอาไปใช้งานในรายการนี้บวกเพิ่มกับการสร้างเด็กใหม่ๆที่อาจจะคุ้นชินกับการทำงานของเขาด้วยผมคิดว่าจะเป็นแบบนั้นเดี๋ยว26ตัวก็จะประกาศ26พฤศจิกายนเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับทั้งหมดนี้ก็คือช่องของเจวรปัฐนะครับเข้าใจคนเข้าใจข่าวสะท้อนความจริงฝากกดติดตามด้วยนะครับในช่องทาง Facebook เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้แล้วก็ TikTok ด้วยเช่นเดียวกันก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยแล้วก็หวังว่า ในไม่เกินภายในวันนี้ที่คลิปนี้ออกไปเนี่ยจะมีคนตามผมมากกว่า 310,000 Subscribe ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ